สวัสดีครับ คุณผู้ชมก็ได้เวลามาติดตามข่าวสารความบันเทิงแบบมีสาระและสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที กันแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันเพียบเลยละครับ รวมถึงหนังสือใหม่น่าอ่านน่าสนใจในช่วงหนังสือออกใหม่ด้วยครับ แต่สำหรับข่าวแรกนี้ก็ขอไปเอาใจสาวๆเหล่าแฟนคลับของหนุ่มหล่อหน้าใสที่ไปสร้างชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ในฐานะสมาชิกบอยแบนด์สุดฮอต ทู พี เอ็ม อย่างนิชคุณกับงานแฟนมิทติ้งครั้งล่าสุดในเมืองไทยเมื่อคืนนี้ครับ
บินเดี่ยวมาเพื่อมอบความสุขพบกับแฟนเพลงแฟนคลับชาวไทยโดยเฉพาะเลยนะคะสำหรับศิลปินเกาหลีสัญชาติไทยหนึ่งในสมาชิกบอยแบนด์สุดฮอตของแดนโสม นิชคุณหรเวชกุล กับงานแฟนมิทติ้งแบบอบอุ่นอบอุ่นนิชคุณ fan meeting in Bangkok เมื่อคืนนี้ ซึ่งก็มีแฟนคลับไปให้กำลังใจกันมากมาย พร้อมดอกทานตะวันสัญลักษณ์ประจำตัวของหนุ่มคุณที่แฟนๆเปรียบเขาเป็นเสมือนดวงอาทิตย์ที่จะคอยเปล่งแสงมอบความสุขมาหาดอกทานตะวัน หรือเหล่าแฟนคลับนั่นเองค่ะ โดยหนุ่มหล่อหน้าใสสุดน่ารักคารมทะเลนนิชคุณ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังทั้งพูดคุยเล่นเกมทำกิจกรรมกับแฟนๆอย่างเป็นกันเอง และยังโชว์ร้องโชว์เต้นให้ได้ปลื้มปริ่มกันอีกหลายต่อหลายเพลง รวมถึงโชว์ลีลากรีดนิ้วอันพริ้วไหวลงบนคีย์เปียโนในเพลงช้าซึ้งๆ Let It Rain เพลงนี้ด้วยค่ะ
ต่อเนื่องเรื่องของคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศกันเลยนะครับ แต่งานนี้เป็นทางด้านภาพยนตร์กับนักตัดต่อมือดีที่คว้ารางวัลระดับนานาชาติมามากมาย นั่งแท่นผู้กำกับเป็นครั้งแรกครับ
นำบทเพลงรักอกหักที่เคยโด่งดังในยุค เก้าสิบ อย่างลืมไม่หมด ของศิลปินมากความสามารถติ๊กชิโร่ไปร้องไปเล่นโชว์น้ำเสียงให้ฟังกันสดๆเลยนะคะสำหรับยิ้มประวิทย์ฮันสเตน มือกลองวงสมเกียรติ ที่หันมาชิมลางแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกใน Concrete Clouds ภวังค์รัก ผลงานการกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของมือตัดต่อภาพยนตร์ที่เป็นที่รู้จักในระดับนานาชาติ เพราะกวาดรางวัลจากเทศกาลภาพยนตร์มาแล้วมากมาย ลีชาตะเมธีกุล ซึ่งในงานเปิดตัวและจัดฉายรอบสื่อมวลชนเมื่อคืนนี้ ก็มีนักแสดงนำอย่างอนันดาเอเวอริงแฮม สายป่านอภิญญา และเจนสุดาปานโตไปร่วมพูดคุยด้วยค่ะ สำหรับ Concrete Clouds ภวังค์รักนี้ ก็เป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติกดราม่าที่ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านเรื่องราวของหนุ่มใหญ่ ที่ใช้ชีวิตในต่างประเทศมาตลอด สามสิบ ปี จนมีเหตุให้ต้องกลับมาเมืองไทยในช่วงเศรษฐกิจฟองสบู่แตกยุคต้มยำกุ้งปีพุทธศักราช
รู้ไหมว่านี่มันเกือบจะ ครึ่งชีวิตแล้วนะตั้งแต่เราคบกันมา
สองพันห้าร้อยสี่สิบ และพบว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
เราอยู่คนละโลก
รวมถึงครอบครัวและความรักในอดีตของเขาด้วยค่ะ
เราก็อาจจะยังเป็นแฟนกันอยู่นะ
ซึ่งจะเข้าฉายในวันพรุ่งนี้เป็นวันแรกด้วยเรทนอหนู
จริงๆตอนเนี้ย
สิบแปด บวกเฉพาะที่ House อาร์ซีเอ
เราก็ควรจะยังเป็นแฟนกันอยู่
และโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ Cinema เพียง ห้า โรงเท่านั้นค่ะ
ปิดท้ายช่วงข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวันนี้ก็ขอไปเอาใจคุณสาวๆ และผู้ที่สนใจแฟชั่นผมกันบ้างนะครับ กับงานใหญ่ Hair World สองพันสิบสี่ ครับ
นำแฟชั่นทรงผมเก๋ๆ หลากหลายรูปแบบและสีสัน จากฝีมือการสร้างสรรค์ของช่างผมมืออาชีพชั้นนำของไทย และต่างประเทศมารวมไว้ให้ได้ชมกันในงานเดียวเลยนะคะสำหรับแฟชั่นโชว์เปิดงานมหกรรมแฟชั่นผมงานใหญ่ของไทย อย่าง Hair World Festival สองพันสิบสี่ เมื่อคืนนี้ โดยปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดถนนสู่นวัตกรรม หรือ The Road to the World Innovation ที่มุ่งนำสิ่งแปลกใหม่แตกต่างสร้างสรรค์ให้กับวงการแฟชั่นผมของไทยรวมถึงเป็นการสร้างแรงบันดาลใจ และกระตุ้นให้เกิดการตื่นตัว เพื่อเตรียมพร้อมให้ไทยเป็นศูนย์กลางการออกแบบแฟชั่นผมในภูมิภาค ก่อนเปิดประชาคมอาเซียนในปลายปีหน้าด้วยค่ะ งานนี้ก็เลยมีทั้งการโชว์ออกแบบทรงผม ทั้งตัดเซ็ตทำสี โดยเหล่ากูรูด้านทรงผม และการประชันฝีมือออกแบบทรงผม เพื่อเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันระดับโลกที่โมนาโกในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะนอกจากนั้นก็ยังมีการมอบรางวัล สุดยอดทรงผมโดนใจให้กับเหล่าศิลปินดาราและคนบันเทิง ที่เป็นไอคอนนำแฟชั่นด้านทรงผมด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องสาวเสียงทรงพลัง ดาเอนโดฟิน ดาราสาวมากความสามารถ สายป่านอภิญญา ดีเจผมทอง ธนวัฒน์ประสิทธิสมพร หรือดีเจนุ้ย รวมถึงหนุ่มเก่งทัชยะ หรือเก่ง The Voice ที่ทรงผมโดดเด่นมากๆ
และเช่นเคยในทุกวันพุธแบบนี้กับช่วงพิเศษเอาใจคนรักการอ่านทั้งหลาย อย่างช่วงหนังสือออกใหม่ ซึ่งสัปดาห์นี้สาวนักอ่านของเรามีหนังสือใหม่มาฝากกันหลากหลายแนวเลยล่ะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเราก็ได้เวลามาเพิ่มอาหารให้กับสมองกันเป็นประจำนะคะในทุกวันพุธแบบนี้ในช่วงหนังสือออกใหม่ค่ะซึ่งในสัปดาห์นี้นะคะดิฉันก็มีหนังสือใหม่ๆเนี่ยที่น่าอ่านน่าสนใจมาให้เหล่าคนรักการอ่านได้เลือกอ่านกันแบบมากมายหลากหลายเล่มเลยละค่ะ เรื่องลี้ลับที่อยากเล่าเจนยานทิพย์ผลงานจากปลายปากกาเล่มล่าสุดของผู้ที่มีจิตสัมผัสพิเศษคนดังเจนยานทิพย์หนังสือที่ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าลี้ลับตามสไตล์แต่ยังจะมาเปิดเผยไขข้อสงสัยให้กับผู้อ่านได้มองและทำความเข้าใจอย่างมีเหตุผลพร้อมแฝงไปด้วยเรื่องราวธรรมะดีๆอย่างกฎแห่งกรรมภูมิภพนรกสวรรค์รวมถึงเรื่องของบาปบุญคุณโทษที่สอดคล้องกับสุภาษิตไทยที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วด้วยค่ะ The Miracle ศรัทธาหรืองมงายหนังสือที่ได้รับความนิยมจากผู้อ่านมากกว่าหนึ่งล้านเล่มผลงานของทันตแพทย์นักเขียนสมสุจิราหนังสือที่จะมาตีแผ่เรื่องราวของศาสตร์พยากรณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไสยศาสตร์และอีกมากมายที่ล้วนมีเรื่องของความศรัทธาความเชื่อและงมงายเข้ามาเกี่ยวข้องจนฝังลึกเป็นวัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยมาอย่างยาวนานผ่านเรื่องราวสนุกสนานไม่น่าเบื่ออย่างที่หลายๆคนคิดค่ะภาษาอังกฤษเพื่อการพยาบาลหนังสือที่เหมาะสำหรับผู้ประกอบอาชีพทางด้านการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเทคนิคการแพทย์นักวิทยาศาสตร์รวมถึงนักศึกษาแพทย์พยาบาลและอีกมากมายที่จะประกอบไปด้วย สิบหก บทเรียนซึ่งก็จะแบ่งเป็นหมวดตามโรคและระบบต่างๆของร่างกายเพื่อช่วยเสริมสร้างทักษะการใช้ภาษาอังกฤษอย่างครบทุกด้านทั้งฟังพูดอ่านและเขียนค่ะ ส่วนหนังสือเล่มเล็กๆ จิ๋วๆ ขนาดกระทัดรัดที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็คือนวนิยายแนวตลกตลกฮาๆที่จะมาเรียกรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้อ่านที่อัดแน่นไปด้วยเรื่องสั้น สามสิบหก ตอนที่เน้นการดำเนินเรื่องอย่างรวดเร็วไม่ยืดยาดที่รับรองว่าจะต้องถูกใจใครหลายคนอย่างแน่นอนเลยละค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับหนังสือใหม่ที่น่าอ่านน่าสนใจในสัปดาห์นี้ คุณผู้ชมที่ถูกใจเล่มไหนเป็นพิเศษนะคะ ก็อย่าลืมไปหามาอ่านกันได้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันคงต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่สำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือมากนักนะครับ เราก็ยังมีกิจกรรมงานต่างๆ ที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้มาให้เลือกไปเที่ยวไปพักผ่อนกันเช่นเคยในช่วงพรุ่งนี้ไปไหนครับ
เริ่มด้วยงานดนตรีในสวนกรมประชาสัมพันธ์คืนความสุขให้ประชาชน ตอนพันท้ายนรสิงห์ที่กรมประชาสัมพันธ์ ต่อด้วยนิทรรศการสามสิ่งที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติหอศิลป์ถนนเจ้าฟ้า ปิดท้ายด้วยมหกรรมธงฟ้าคืนความสุขลดค่าใช้จ่ายให้ประชาชนที่ไบเทคบางนาค่ะ
และเวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง เอ็น บี ที กับผม อิฐ พิชญ์ชาญในวันนี้ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ